โกดังเกียวโตเมชชีรี่จำกัด ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้มีส่งหนึ่งเครื่องครับ แท่นกลึงส่งอยุธยาครับ สเปคประมาณห้าฟุต ของกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับแบบนี้มีเยอะแยะเลย มีบริการ ขนย้ายเครื่องจักรด้วยนะครับติดต่อได้ครับทีมงานพี่ชาติของผมนี่ เป็นรถเล็กราคาดีมากเลย เป็นรถเล็กๆ เหมาะกับเครื่องเล็กๆนะครับเครื่องน้ำหนักไม่เกินห้าตัน พี่ชาติผมจัดได้หมด หรือ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆก็ อีกเจ้าหนึ่งน้องเป๊ปซี่ ได้อยู่เหมือนกันครับ มีรถสิบสองล้อครับคันใหญ่ๆเลย ติดเคน พวกน้ำหนัก เกินห้าตันนี่ครับได้หมด เจ็ดแปดตันสิบตัน หรือปั๊มแอร์คัตตัวใหญ่ๆนี่ถนัดมากเลยน้องเป๊ปซี่ หาเครื่อง กลึงนะครับแท่นกลึง ตัวเล็กตัวใหญ่เยอะแยะเลยนี่ อย่าลืมนึกถึงเรานะครับโกดังเกียวโต อยู่ กาญจนบุรีครับใกล้ๆกับ ศูนย์ฝึกรอดอภาคสนามนะครับเขาชนไก่ ด้านหลังนี่เป็นเขาผู้ละเอเขาผู้ล้อมครับอยู่ใกล้ๆกับเขาชนไก่ นี่ แท่นกลึงยาวๆก็มีนะครับนี่ตัวนี้สี่เมตรสวยๆเลย กรรไกรก็มีปาด เจียราบ แท่นพับนี่อมดะเอ่อโตโยโกกิ เต็มเลย พามาดูแท่นกลึงนิดนึง นี่กลึงเมตรครึ่ง มีหลายตัวเลยมี สี่ห้าตัวตอนนี้ กลึงงานยาวเมตรครึ่งยามาซากิ ชูบุ หัวจับหกร้อยคอม้าเปิดได้พวงมาลัยขวามี linear scale แล้วก็กลึงนิ้วมิลในตัวนี่มี สามตัวครับชูบุนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง รุ่นเลยครับ แอล แอล หนึ่งห้าศูนย์ ล้อเฟืองก็มีเจียราบตัวใหญ่ๆก็มีนี่ เจียราบตัวใหญ่ ตัวเมตรสามสิบก็มีตัวนะครับ ยี่ห้อทูด้า ทูดอแม็กนี่ตัวนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท อ่ะจัดได้มาจัดนะครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายครับ สี่จับอิสระ diameter สามร้อยห้าสิบคอม้าเปิดไม่ได้ครับตัวนี้ ที เอส แอล หนึ่งพันสามร้อย อ่ะดูบรรยากาศ ส่งเครื่องจักร อ้าว แป๊บเดียวขึ้นไปแล้ว <laughs> ไวจริงๆพี่ชาติผมทำงานกันสองคน โอ้มืออาชีพจริงๆ ที่สำคัญราคาดีๆนี่ บรรยากาศนะครับ บ้านนอกต่างจังหวัด อยู่กาญจนบุรีครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลนะครับ อยู่ใกล้ๆศูนย์ฝึกรดภาคสนามเลยครับ เขาชนไก่ เพื่อนเพื่อนช่างนะครับ พี่น้องช่าง เอฟ ซี อยู่บริเวณใกล้ๆครับ ลองเข้ามาดู พรุ่งนี้เปิดสองตู้บอลลูนเปิดอีกหนึ่งตู้นะครับ อาทิตย์นี้เปิดสามตู้เลย อ่ะเอ่อเพื่อนเพื่อนช่าง โซนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ว่าจะเป็นบ่อพลอยหนองปือ เอ่อ ห้วยกระเจ้า ใกล้ๆนี่ครับ อำเภอเหล่าเหล่าเหล่าขวัญสะกระโจมแถวนี้ หรือไม่ก็ขึ้นไปทางข้างบนนะครับ เส้นอำเภอศรีสวัสดิ์ ขึ้นไป เอ่อเขื่อนท่าทุ่งนาเขื่อนศรีนครินทร์ นะครับตำบลหนองเป็ดเกาะบุกเขาตับเต่าขึ้นไปอำเภอศรีสวัสดิ์มีโรงกลึงหรือเปล่าเนาะน่าจะ พอมีนะ ตรง เขื่อนศรีนครินทร์น่าจะมีโรงกลึงอยู่อ่ะ ลองเข้ามาดูนะครับเครื่องจักรเข้ามาเรื่อยๆ ห้าตู้ต่อหนึ่งเดือนนะครับบวกลบ เดือนไหนเยอะหน่อยก็เลยห้าตู้นะครับ ตรง ขึ้นไปแสงชูโตขึ้นไปนะครับท่าม่วงท่าเรือท่ามากาลูกแก เอ่อท่าผาบ้านโป่ง โซน ใกล้ๆโรงน้ำตาลนะครับอ่ะ หาเครื่องจักรเข้าร้านนะเข้าอู่ มาดูได้นะครับไม่ต้องเข้ากรุงเทพราคาดีมากเลย เครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นทุกเครื่องนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นทุกเครื่อง เครื่องเล็กๆจะขายดีมาก มาปุ๊บไม่เคยเหลือไปอีกแล้ววอชิโน่ ตัวนี้ แอล อี สิบ สิบ สิบเก้า เจ ไปแล้ว กำลังจะมีเข้ามาอีกเยอะนะครับตัวเล็กๆตู้หน้ามีโมริไซกิ ตู้หน้ามีโมริไซกิอ่า เอ็ม เอส แปดห้าศูนย์ จี เป็นพวงมาลัยขวานะครับตู้หน้า อ่ะ เอฟ ซี พี่น้องช่างอยู่แถว บ่อพลอย หลุมลัง วัดเสาหง ขี่ผ่านผ่านไป เหมือนจะมีโรงกลึงนะอ่ะเครื่องจักรไม่พอใช้นะครับแท่นกลึงมิลลิ่งแท่นปาดเยอะแยะเลยไม่พอใช้ สนใจเข้ามาดูเครื่องได้นะครับหรือจะเป็นโซนด่านมะขามเตี้ยหนองตากยา เออลางสาลีลางสาลี่ หรือจะเป็นแถว ด่าน ด่านอะไรวะ <laughs> ลืม ทางไปสวนผึ้งนะครับ อ่ะ โอเค ราชบุรีนะครับใกล้ๆสวนผึ้งจอมบึงบ้านคา เอ่อปากท่อ ดำเนินสะดวกบาง บางแพ เนี่ยใกล้ๆขี่รถชั่วโมงเดียวแหละถึงเลย อ่ะจอมบึงเนี่ยใกล้ๆเลยมาเนี่ยหนองตักยามาโผล่นี่เลยครับ บ้านเก่ากาญจนบุรีถึงเลยอ่ะ เอฟ ซี บ้านเก่านะครับลำทรายลำทหาร เอ่อบ้านห้วยน้ำขาวน้ำน้ำบ้านน้ำพุร้อน จุดผ่านแดนเหรอน้ำพุร้อน เอ่อโรงกลึงเนี่ยเออเคยเห็นพอมี เพิ่มเครื่องจักรมาเข้ามาดูได้นะครับโก โซนไซโยก ทองผาภูมิสังขบุรีด่านเจดีย์สามองค์ เอ่อ สะพานสะพานมอญหลวงพ่ออุตมะ มีโรงกลึงไหมแถวนั้น ลิ้นถิ่น ไซโยกเอ่อวังโพ ท่าโป่งท่าโป่งมีโรงกลึงไหมอืม ท่าโป่งโป่งปัด อ่ะ จำได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับเอ่อ อะไรเนาะไซโยกที่ลงไปข้างล่าง แถววังสิงห์นะครับมีโรงน่าจะพอมีนะโรงกลึงอ่ะเพิ่มเครื่องจักรนะครับหาแท่นกลึงมิลลิ่งแท่นเจาะ สว่านแขนเจาะเรเดียนแท่นปาดเจียราบเจียกลมเจียรู สนใจเข้ามาดูได้นะครับ เพื่อนช่างบ้านโป่งนะครับ เอ่อโพธาราม บางแพ ดำเนินสะดวกนะครับอัมพวา สมุทรสงคราม อ่ะดอนหอยหลอด ปากท่อ ใกล้ๆนี่ขี่รถชั่วโมงเดียวเอง อ่ะมาชมได้นะครับ ดูบรรยากาศอ่ะขึ้นเสร็จแล้ว ส่งครับตัวนี้ส่งอยุธยานะครับโอ้ เอฟ ซี นครปฐม เอ่อกำแพงแสนบางเลน หรือจะเป็น แถว บ้านแพ้ว ขึ้นไป บ้านแพ้วเส้น ธนบุรีปากท่อนะพระรามสอง โรงงานเยอะมากเลยแถวนั้น เข้ามาดูได้นะครับลงตู้ห้าตู้ต่อเดือนนะครับ ประมาณนะบวกลบอย่างน้อยต้องมีห้าตู้ต่อเดือนโอ้พี่ชาติผมยกปิวเลย เออหม้อแปลงโอ้แข็งแรงจริงๆทีมงานนี่ครับ สองหนุ่มสองมุมโอ้ ใช้คนน้อยมาก ตั้งแต่ดู เอ่อใช้บริการยกเครื่องนะครับมีทีมพิชาติเนี่ยใช้สองคนโอ้โหเงินทองไม่รั่วไหล อ่ะเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับบรรยากาศลงตู้พรุ่งนี้สองปลืนหนึ่งโกดังเกียวโตกาญจนบุรีครับ นี่เจอน้องอ้วนน้องสันติได้ทุกวันนะครับเกียวโตกาญจนบุรี อ่ะจัดได้ก็มาจัดนะครับกึ่งสี่เมตรยังอยู่นะตัวนี้ยามาสกินี่สวยๆเลย จัดได้มาจัดครับกึ่งสี่เมตรสวยมาก ตัวนี้ขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่น ครับ ยามาสกิ อาร์ อี เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์คูณสี่พัน รักเจ้าของมากเลยไม่ยอมไปสักที ลูกค้ามาดูหลายเจ้าแล้วยังไม่จบนะครับ สี่แสนแปดหมื่นครับคอม้าเปิดได้พวงมาลัยซ้าย กึ่งงานยาวสี่เมตรครับ ยามาสกินาโกย่าเจแปน จัดได้มาจัดนะครับ โซนนะครับใกล้ๆราชบุรีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเนี่ยมาไม่ไกลเลย เอฟ ซี พี่น้องช่างแถวหัวหินปรานบุรี กุยบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีก็วันนั้น เอฟ ซี จากเขาย้อย แถวแก่งกระจาน เข้ามาดูเครื่องอ่ะ เยอะแยะเลยมันมาไม่ไกล อ๋อ เอฟ ซี จากเอ่อ ตรงไหนนะเลยเขาย้อยไป มาดูไม่ทันแท่นกลึงอยากได้อ่ะเดี๋ยวรอตู้หน้านะครับ เดี๋ยวรอตู้หน้านะครับพี่ๆน้องๆช่าง อ่ะเอาซื้อเครื่องมือไปทำกินครับไม่ต้องไปเสียดายตังค์ นี่ ซื้อเครื่องมือไปทำกิน เอาไปต่อเงินเอาไปต่อเงิน ซื้อหลักหมื่นทำงานไปสักปีอาจจะเงินเข้าได้เป็นแสน ใช้ไปยันลูกบวชหลังบวชหลานบวชครับ เครื่องเก่าญี่ปุ่นนี่ ปีผลิตนี่โอ้โหแก่กว่าอายุเราเยอะเลย บางเครื่อง ดูครับความทนทานของเครื่องจักรญี่ปุ่น เนี่ยปีเก่าๆทั้งนั้น เอ่อ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เก่าๆทั้งนั้นเลย บางเครื่องเรายังไม่เกิดเลยเขาผลิตแล้วแล้วเขาใช้มาสี่ห้าสิบปีดูสภาพเครื่อง ยังแน่นยังสวยอยู่เลยอ่ะจัดได้มาจัดนะครับโกดังเกียวโตกาญจนบุรีนี่ ไม่มีสาขาอื่นใดนะ อยู่ สามสิบสองหมู่สิบสองตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับชื่อบริษัทนะครับเกียวโตแมชชีเนอรี่อ่ะอย่าไปจำสับสนนะ อยู่กาญจนบุรีนะครับบริษัทเกียวโตแมชชีเนอรี่ ไม่มีสาขาอื่นใดนะครับใครจะไปแอบอ้างไม่ใช่นะครับมีที่นี่ที่เดียวครับเกียวโตแมชชีเนอรี่กาญจนบุรีครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอาริกาโตโกไซมา